สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตงานนะครับผม เก็บงาน รถหกล้อนะครับ ที่เขามาใหม่นะครับ สภาพของในบดีต้องได้เก็บงานนะครับ ที่บ่ได้เปิดราคาบ่เป็นหยังนะครับผม บ่รู้ว่าสิเก็บงานไปหน่อยหรือหลายนะครับ อาจสิแจ้งราคา ตอนเฮ็ดเสร็จนะครับ นี่ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชมเล่นกันไปนะครับ สำหรับคันนี้ก็สิ เปลี่ยนฝาท้ายไหมแล้วก็ ปูพื้น ปูพื้นเหล็กนะครับเหล็กทับไม้ไม้นะครับ ฝาข้างก็สิเฮ็ดไม้นะครับ เอาสื่อมาตามสภาพเพิ่นนะครับ มันก็ หม่องไหนบ่ดีก็ต้องเก็บไปนะครับ บ่แม่นว่าซื้อขายตามสภาพ ซื้อขาย ซื้อมาเก็บงานนะครับ อย่างเช่นคันนี้ก็ ไม้มันก็ มีเสีกมีแตก นะครับ ว่าสิเปลี่ยน ไม้ใหม่ก็ สิเป็นคือเก่า ราคาก็ไล่เลี่ยกันนะครับก็ซื้อเหล็กก็ ตัดสินใจเอาเหล็กทับไปเลยจบนะครับผม ใส่เป็นเหล็กขนาดสองมิลนะครับ เหล็กสองมิล เหล็กหม้อกอนะครับผม สำหรับ คันนี้ก็ตัดคอกแดงไว้แล้วนะครับเหลือ ประกอบใส่เสาแล้วก็เฮ็ดตะสีกระบะนะครับคันนี้ สีหัวกับพ่อเบิ่งได้อยู่สำหรับเด็กกะนะครับ บางโคนหนาก็ยังคันได้มีนะครับ กะสองหนึ่งศูนย์นะครับคันนี้ นี่ การนิทานการช่างก็ไม่เห็นยังงูนี่ครับ เก็บงานนะครับเก็บงานภายในพื้นหัวเก๋งนะครับ ขาออกแน่ล่ะไทยพี่น้องมึงเนี่ย นี่เก็บงานฟังนี่ แผลที่มันผุหนึ่งจุดนะครับฟังนี่ ลงสีกันสนิม ให้ไหมเรียบร้อยนะครับ อันนี้สีบ่เห็ดสีหัวนะครับ ว่าสีเดิมๆนะครับ สีมันกะ ประมาณนี้นะครับขันคัดออกก็ที่ดูดีอยู่ หรือพี่น้องอยาก ให้เก็บสีหัวให้ก็ได้นะครับ นี่แหละครับ ที่ผมบ่แจ้งราคา ให้โทรมาถามเอานะครับ หรือว่ามาเบิ่ง สั่งเห็ดหมองหันหมองนี้นะครับ สำหรับฟังนี่ก็ เก็บตรงนี้นะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดกับฟังนั้นจุดหนึ่งนะครับ คือ พื้น พรมเก่าเนี่ยมันมีฟองเขาเอ่นว่าตัวซับนะครับ ตัวซับไอ้ ฟองน้ำครับวันนี้ วันนี้น้ำมันเข่าน้ำมันหกเฮียลงไปกับบวกกับขี้ฝุ่นนะครับ บวกกับขี้ฝุ่นมันก็เฮ็ดให้เกิดสนิมนะครับ ปล่อยไว้โดนกับกัดซอดนะครับ เป็นธรรมดา นะครับ ของรถเก่าแต่เดิมนะครับคันนี้เดิมอีหลี ขี่แม่งหยอดก็ยังอยู่อยู่นะครับนี่ สำหรับ เอฟ ซี Super เสียคันนี้ นี่ มักคันใด มักคันใดกะ มาเบิ่งมาชมเอานะครับผมนี่ตัวเงาเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ นี่ห้าเมตรห้าสิบนะครับ สำหรับ
นั่นเมตรยี่สิบ
นี่ นี่เมตรยี่สิบนะครับนี่ อันนี้ก็ขายเตะ
ขาย กำลังแจ้งขายโหลดโหลด
โอ้ โหลดล้อมาโอ้ เอา มาเบิ่งเอาด้วยครับผมสำหรับบักเดกาเนี่ยโอ้ ว่าเป็นสีนั่นอยู่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังไรนะครับผม ให้พี่น้องชมเล่นกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ